วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ James 500 นะครับ บรรยากาศร้านครับ ด้านซ้ายเป็นห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ บรรยากาศชิวๆวันนี้ แล้วก็ตรงกลาง เขาก็จะเป็น เหมือนกับเป็นบ่อนะ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้อยู่ในพื้นที่เขตกรุงเทพนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อครับว่าในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีพื้นที่แบบธรรมชาติแบบนี้ด้วย ตอนนี้เรามาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่เรามาทานข้าวนะครับ เราไม่ได้มาแคมปิ้งนะ แล้วเดี๋ยวกลางคืนเขาก็จะมีกิจกรรมให้ เป็นการแสดงให้เราดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บภาพไปฝาก ดูดิบรรยากาศแบบโอ้โหชิลมากครับ แล้วก็ด้านเนี้ยห้องน้ำเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่สายแคมปิ้งนะ ผมว่าตรงเนี้ย ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามานะครับ จริงพาครอบครัวมาก็ได้นะเขาก็มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยดูดิ บรรยากาศกางเต็นท์แล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะครับ ด้านขวามือเนี่ยเขาเป็น เหมือนกับเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านตรงเนี้ยก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็จะมีแคมป์มีโซนแคมปิ้งนะครับ สามารถที่จะเช่าเต็นท์นะครับ แล้วก็มาแคมปิ้งกันตรงนี้ ห้องน้ำสะดวกสบายมาก ห้องน้ำมีเยอะมากนะครับ อากาศแบบนี้ลมดีด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นเมนูนะครับ เขาก็จะมีเมนูเด็ด ก็จะมีหมูจิ้มจุ่มนะครับ เนื้อจุ่มเนี่ย บาร์บีคิว พร้อมเตาเนี่ยนะปลากระพงทอดน้ำปลาก็มีนะ แล้วก็หรือเป็นหมูกระทะนะครับ อาหารยอดฮิต หมูกระทะก็มีนะครับบรรยากาศแบบนี้ ส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็น โบเบียนะครับ โบเบีย ก็จะมีด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่เนี้ยนะครับ จนถึงตอนกลางคืนเลย ตอนคืนเดี๋ยวเขาจะมีการแสดง การเล่นไฟนะครับ เป็นแสงสีไฟ ที่ด้านหลังเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเรารอดนตรีสดด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีดนตรีสดด้วย ตรงลานโล่งตรงนู้น บรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือเราต้องมีไอ้นี่ นะครับ เป็นน้องหมีนะ แล้วก็ฟังเพลง ไปด้วยนะครับ ชิลๆมาก คือถ้ามากินแบบนี้แก้วต้องเย็น แล้วก็น้ำแข็งต้องใส่นะครับ เราจะได้รสชาติที่แบบ original นะครับ 100% ของ น้ำเก๊กฮวย อันนี้เขามีโปรนะครับ นี่ ชิลไปไหม ลองชิมไปแล้วครับ ไม่เย็น ขอใส่น้ำแข็งดีกว่า พอไม่เย็นแล้วมันกินแล้วมันแบบ ยังไงไม่รู้ ใส่น้ำแข็ง แต่ใส่เยอะเกินก็ไม่ดี เพราะว่าน้ำแข็งเวลาละลายมันจะกลายเป็นน้ำเปล่า ทำให้รสชาติจืดนะครับ เราใส่ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวรอให้เขา เกิดปฏิกิริยา ทางเคมีนะครับ คือน้ำแข็งผสมกับ น้ำเนี้ย มันก็จะเย็น เฮ้ยโอเคไหมโอเคขึ้น เพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังดื่มอยู่นะมาชนแก้วผมได้นะครับ โอเค นะครับอันนี้คือชุดหมูกระทะนะครับ ดูแพ็กเกจดิแล้วก็การ ทำแพ็กเกจสะอาดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชื่นชอบ นะสะอาดมากเลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวจะสกปรกเพราะว่ามือผมนี่แหละ หมูกระทะเวลาย่างเนี่ย เราก็ใช้ตะเกียบ แต่พวกผักเนี่ยเราต้องใช้มือนะ แบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือถ้ามันโดนความร้อนนะครับเชื้อโรคก็จะถูกทำลายไป ก็ทำให้เราสามารถกินได้ อุณหภูมิน้ำเดือด อันนี้เป็นเนยนะครับ แทนหมูสามชั้น แล้วก็โรยให้ทั่ว กระทะ ลงด้วยอันนี้
ยำวุ้นเส้นไม่มีปลาหมึกครับ
ยำวุ้นเส้น เดี๋ยวให้ดูยำวุ้นเส้น นี่ ยำวุ้นเส้นไม่มีปลาหมึกน่ากินไหม กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย แต่ตอนนี้ขอโฟกัสหมูกระทะก่อน แล้ว และนี่ก็คือส้มตำ5 item นะครับ ก็คือส้มตำปูปลาร้า แล้วเขามีไส้กรอก อันนี้คือไก่ แล้วก็มีแหนมนะครับแล้วก็ ไข่เค็ม น่ากินไหม เฮ้ยแหนมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอะไร กระเทียม ผมชอบกินกระเทียมนะเดี๋ยวลองกิน คือการ แล้วนี่คือส้มตำปลาร้านะครับ แต่ดูแล้วเป็นแค่น้ำปลาร้านะ เดี๋ยวลองชิมดู อร่อยครับ ส้มตำไฮเทม โอเค พอละ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ สุดยอด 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 สุดยอด